สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็จะไปตามความฝันของยายน้อยนะคะงวดที่ผ่านมายายน้อยฝันว่ามีคนเอาปลามาให้2โตเลขออก82ยายน้อยบ่ได้ซื้อนะคะ งวดนี้เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปดำนามีคนตะโกนบอกว่าซื้อเอาเด้อเลข3โตหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ
ยินอันยายน้อยฝันว่างวดวังหันหนูบ่ได้สัมภาษณ์ได้ยินแต่ว่าเขาเจ้าอั่นเอาปลามาให้สองตัวบางงวดที่ผ่านมา
อืม อืม
ได้บ่บัดนี้ ได้ซื้อ
เอาปลามาให้เก่าแล้วบ่ซื้อ
อ
กันยังว่าบ่ซื้อกันยังว่า
ื ม
เอาหิวมาให้อยู่หน้าบ้านปลาคอใหญ่ซ้ำแขนพี่
อืมได้ยินได้เดือนว่ายายน้อยฝันได้คักแต่แน่หังบ่ซื้อ
เออ เออ นั่นล่ะก็
บ่บอกลูกบอกหลานซื้อแต่ 82
บอกอยู่บอกมันอยู่มันบ่สนใจของแม่
อื
ตื่นยามเช้ามากูฝันว่าเขาเอาปลามาให้กูสองตัวปลาคอจี้ตัวใหญ่ๆสั่น
ม
บอกมันอยู่ดิมันผันลืมเลย
อืมเลขออกมาบ่ฮ้องตายจ้ะ
เออ วันนี้แม่ก็ไปทำงานศพเลยกันยังว่า
ออกมันมีคนตายอยู่หั่นเนาะ
เออถ้าแม่นแม่ได้สัมผัสมันนั่นติเอ้ยคนถือบักคักไปแล้ว
อืม ก็เสียดายเนาะแล้วงวดนี้ฝันไป
เออเสียดายแล้ว อันยังว่างวดนี้กับกันยังว่าฝัน
ฝันว่าจั่งใด
ขึ้นแรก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 กัน ฝันว่างูใหญ่มาหานั่นน่ะ
จ้างูมาจั่งใด
งูมันจักเลียมาแต่ใส่ งูกับว่ามันงูมันงูตัวดำๆเป็นเกล็ดเป็นเกล็ด ยาวยาว
บ่แม่นพญานาคบ่
ก็สิเป็นพญานาค
ปู่พญานาคบ่อืม
นั่นแหละก็จะเป็นพญานาคนั่นแหละ มาเอาแต่ไก่มันเลยหมูบแล้วงูตัวนั้น
อื
หมูบหัวลง
มจ้า
เลยเอามือไปลูบ ลูบยังเสียลูบเกล็ดมันแข็งเกเรผู้นี้เกล็ดมัน
ฮอบ่ย้าน
บ่
อ้าว
ลูบไปลูบมาเลยเกิดเป็นผู้ชาย
เอ้า
เป็นผู้ชายยืนขึ้นเลย หาว่าเฮ็ดหยัง
เพิ่นบ่เว้าหยังบ่
บ่เว้าหยัง
อื ม
เป็นผู้ชายยืนขึ้นซื่อๆนี่บ่เว้าหยังเลย
จ้า
ก็เลย แก้ความฝันให้แม่แย่น่ะฟังเราเลยว่าที โอ้ยมันก็หาเก้าเก้าหาแล้วต้องว่าซั่น
อืม
เราว่าน่ะ
ก็สิมือเป็นห้าอันงูใหญ่เป็นเก้าเพิ่นเลยตี5995 อืม
เออ เออเออ เออนั่นล่ะบัดนี้ ขึ้นนั่นฝันได้จังซี่
จ้าบัดนี้คืนต่อมาฝันว่าจั่งใด
เออ ขึ้นต่อมาเนี่ยฝันว่าไปขายกุ้ง กุ้งเจ้าของนี่เพิ่นโตสดเต้นดงเดงดงเดงอยู่กุ้งสดๆนี่
กุ้งฝอยบ่
กุ้งฝอยเนี่ยมันตัวใหญ่มันใสดี
อืมๆๆ
บัดนี้ในโกขายเลขนั่นของจักอยู่ตัว
จ้าจ้า
แล้วเอากุ้งมาขายแข่งกัน
<laughs>
กุ้งแล้วมันตายหมด
อ
กุ้งอยู่ในืโกตายหมด
ม
บัดนี้กุ้งไม่แย่เพิ่นบ่ตาย
จ้า
เจ้าไปยังมาขายแข่งข่อยเอ้าข่อยก็อยากได้คือเจ้าเนาะเจ้าก็ได้ข่อยก็ได้น้ำเจ้าจังว่าของเจ้าบ่หมดแต่กุ้งตายของข่อยสิหมดก่อนว่าซั่นว่า
อื ม อืมๆๆ
เออว่ากับเล่าเนี่ยเล่าก็เอาเถิงขนมไปขายกับหมดของแม่แย่กับของเล่าก็หมดดิ
อืม
เมื่อวานมากอกมาเพิ่นเลยเว้าให้ฟัง อ้าวเจ้าคือพันคิดดีแท้95 59ตัวนั่นก็ยังว่าอีในโกก็ได้มาบอกเมื่อวาน
อืม
มาบอกเลยนี่
ที่ว่าเอามือจับกุ้งขายนี่ตีเป็น 5995
เออเออนั่นแหละเออ กุ้งมันก็เป็นเก่าอยู่แล้วมือก็หา
อันกับเอามือไปลูบงูนี่ก็ตี 9559อื
แต่ว่าน่ะ เออนั่นแหละก็ที่ยังซี่แหละบัดนี้
ม
อืม
559
เออ บัดนี้
กับฝันเกี่ยวหยังอีกบ่แม่
ได้ขึ้นต่อมาก็มาฝันว่าผู้ชายมามัดนั่นล่ะ
อืม เขียนเลขตัวใดไว้จังฝันว่าแตะคนมามักฝันงูมาหานี่
เขียน ก็ยังว่า933คือมักซื่อๆนี่
933 เขียนไว้
เออ เขียนไว้อยู่
เขียนไว้แล้วก็ฝันว่างูมาหาแล้วก็ฝันว่าได้เอากุ้งไปขาย
เออเออ เออ ก็มีแต่ฝันกับฝันดีๆนั่นแหละ
อืม
บัดนี้ ฝันแล้วมือขึ้นมาฝันอีกที่บัดนี้
เอา
มาขึ้นก็มาฝันอีก ไปดำนารับจ้าง
อืม
น้ำเฮียนอ่าวนี่
จ้า
หน้าเพิ่นนั่นมี6 ไร่
อืม
หาหน้าเป็นไฮหน้าเป็นลุกเป็นลุกไปดิ ลึกลึกหาหน้าเป็นชื่อสางนี่ไปดำหน้า
จ้า
ดำไปดำมาดำหน้าอยู่6 คนเพิ่นจ้าง6 คนเอาขึ้นเอาหน่อยแต่มันสิแล้วบ่แล้วว่าซั่น แม่ใหญ่สู้ได้ว่าไอ้ขอดำน้ำในเปียง
จ้า
เอออันดำกับว่าดำมันตัวว่าซั่นขวนแม่ใหญ่เลยเอิ้นมาดำน้ำดำไปดำมาน้ำหลายหลายอาบน้ำพร้อมดำหน้าไปพร้อมเลย
อืมฝันดีเนาะฝันว่าได้อาบน้ำ
บัดนี้ เออพ่อใหญ่อันพินได้ว่าแล้วบ่นี่แล้วนี่ล่ะหูเลยได้ยินว่าบ้าน601นี่ล่ะ ก็เห็นพระมาเลยบัดนี้พระก็มาคือเก่าน่ะ พระนะ
อืมผู้ใดเป็นคนบอก601
มา เสียงจักเสียงไผบ่จักผู้บอกได้ยินแต่เสียง
อืมดำหน้าแล้วมาอาบน้ำเพิ่นได้บอกเลข
เออเอออาบน้ำน่ะได้ยินว่าซื้อเอาเด้อเลข601พะนะฮะบ่เห็นตัวคนดีนี่
อื
เออได้ยินแต่เสียงนี่ล่ะ
ม
วันนี้พระมา3 องค์พระ ห่มผ้าเหลืองมา3 องค์อีหลีพระบ้านนี้ก็3พระบ้านนั่นก็3คือกัน
อื
เมื่อเช้าก็มาเจอกันทั้ง6หรือเป็น6
ม
องค์อยู่หน้าบ้าน
ฝันได้ฝันว่าพามาสามองค์ตื่นเช้ามาพากับมาสาม
พระก็มาอีหลีอันนี้บ้านนี้ก็3บ้านนั้นก็3ยังวะ
อ๋อวันละสามองค์
คือเป็น 6 เป็น6มันคือจังสิ
เอา คือฝันเป็นจริงแท้
คือฝันเป็นจริงคักแต่นี่เดียวนี่เพิ่น
แต่ว่า
บ่เคยมาจักเที่ยที่พระลุงน้อย
บ่เคยมาโท่มกัน
บ่เพิ่นบ่เคยมาเพิ่นบ่เคยมาบิณฑบาตจักเที่ย
แต่ว่าคนห้องบอกเลขว่าซื้อเอาเด้อ601นี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออ เออนี่ ศูนย์ เสียงอันบ่เห็นฮอดคนแต่ว่าเสียงน้อยๆดอก เสียงน้อยๆคือเสียงมันยิ่งหรือเสียงอะไรบ้านมันยิ่งก็แม่นเสียงนี่ อัน601พะนะเขาว่านั่นืน่ะ
อ ม
นี่ล่ะ ก็ได้ขึ้นมาเอ้า มื้อเช้าก็
ฝันสองคืนสามคืนมีแต่ฝันดีๆเนาะ
เลี้ยนกันมีแต่ฝันดีๆพากันมาทั้ง3คืนเลี้ยนกันมานะ
อื
มาหานี่
ม ที่ว่าฝันเป็นโตนี่จำได้คือ 601
เออ เออ
ที่ว่าเพิ่นบอกให้ซื้อเอาเด้อ 601
เออนี่ล่ะได้ยินแต่ว่าตัวนี้ล่ะ
อืมคนบอก
จนว่ามันว่าแม่เจ้าคือฝันดีแต่มันก็จนว่าพุ่นน่ะ
คนบอก อันนี้ฝันว่าเอามือขายกุ้งกับมือไปลูบงูเลยตี 5995
เออเออ เออ เออนั่นเจ้าผู้ใดสิตีจังไดดอกแต่ว่า
อืม
เขาว่าตีอัน
แต่ว่าแม่ใหญ่เขียนเลขไว้มี933 หางเดียว
เออ 933หางเดียวเท่านี้ล่ะเขียนไว้นะ
ฝันเขียนเลขไว้933แล้วก็ฝันว่างูมาหาแล้วก็ฝันว่าได้ไปขายกุ้ง
เออ เออ
แล้วก็ฝันว่าไปดำนาคนเลยห้องบอกว่าซื้อเอาเด้อ 601 อืม
เออนั่นล่ะ วันนี้ก็บังเอิ ญสองคืนนี่แม่ใหญ่นอน บ่หูเมียเหี่ยวใส่บอนซุมื้อซุมื้อเป็นหยังเป็นจังซั่นจังว่าเออ
เอา <laughs>
บ่เคยเหี่ยวใส่หม้อจักเที่ยก็เหี่ยว
<laughs> คันเป็นจังซี่แล้วสิมีโชคกันบ่
จักแล้วยังว่าบ่
อ้าว
มันก็บ่เคยเป็น
ฟังเด้อพี่น้อง เพิ่นฝันหลายคืนเด้อค่ะความเป็นจริงยายน้อยเขียนเลขไว้มี933แล้วก็ฝันว่างูใหญ่มาหาเพิ่นก็ตี95ฝันว่าไปขายกุ้งเอามือซาวกุ้งขายเพิ่นก็ตี95แล้วฝันว่าไปดำนามีคนฮ้องบอกว่าซื้อเอาเด้อคนบอกเลขนี่นะคะเลขที่คนบอกนี่ คือ601หางเดียว อยู่ในนี้มี933กับ95กับ601ส่วนตัวยายน้อยมักตัวใดหลายกว่าหมู่เนี่ยให้เน้นนี่สิเน้นตัวใด
โอ้คุณมักตัวนี่แหละตัวนี้ล่ะมักตัว
933เนี่ย
เพราะว่ามันฝันวันแรกก็เขียนไปเลย
เขียนอัน933นี่ฝันจังใดจังไดเขียนไว้
อันฝันว่าอยู่เฮียนเอาบุญเฮียน เอาบุญเฮียนเพิ่นเอาพระมาเทศ
อ๋อ พระ
พระมาเทศเฮียนเลยบัดนี้เฮียนมันติดกันเฮียนมันยังเปียงกันที่ว่าเพิ่นตายนี่ไหม
จ้า
บ่มีคนอยู่นี่เดี๋ยวนี้
จ้า
บัดนี้แม่ยายเพิ่นย่างไปเหยียบตะขี้ เหยียบตะขี้อ้อยต้อย
เฮียนเพิ่นเบอร์หยัง
เฮียนเพิ่น9779
อ๋อคันฝันแบบนี้ซื้อเลขก็ถูก
แต่ที่ตะเกาถือมัด
บ่เลข933นี่แปลว่าจังใดเอามาจังใด
คิดมัก
คิดมักซื่อ
คิดมักซื่อๆนี่
เลยเขียนไว้
ได้เขียนไว้
เขียนแล้วก็ฝันว่างูใหญ่มาหา
เขียนแล้วก็เลยฝัน ในอยู่เฮียนนี่ก่อนเขียนไว้เลยไปว่าฝันอยู่เฮียนนี่ก่อน
อืม
อันไม่ใช่อ้วนเจ้าบ่เหม็นขี้ก็ตีบ่ซั่นเราตายแล้วที่
อื
ขวนนั่นผู้เฒ่า
ม
นั่นล่ะ
อืม
เอากินออกมาตาก
วิธีบ่คือกันเด้อค่ะแต่ละคนเฮา
บ่คือกันห้วย นั่นแหละ
แต่ว่าเลขอยู่ในนี้มี933กับ5995กับ601คุณยายน้อยก็ยังยืนยันว่ามัก933เอาเลขคนบอกเป็นโตนี่บ่มักบอก 601
มีเท่านี้แหละ บ่มักเพิ่นเถอะ
บัดห่ามันออกมาสิบ่ฮ้องโอ้ยบ่
เอาออกมาก็ให้ FC ได้เลย บ่เป็นหยัง
<laughs> คนฮ้องบอกให้ซื้อเอาเด้อ601นี่ยังว่าบ่มักอยู่พี่น้องเอ้ยเอาพ่อแม่พี่น้อง
นั่นล่ะ
FC มักบ่นะคะ เพิ่นว่าคนฮ้องบอกให้ซื้อเอาเด้อ 601นะคะ
คันเพิ่นมักกันมัน
ฝันว่างูใหญ่มาหาเพิ่นเอามือลูบหลังงูเพิ่นก็เลยตี9559เพิ่นเอากุ้งมาขายเพิ่นก็เอามือไปซาวกุ้งเพิ่นก็ตี9559แต่ว่าเลข933เป็นเลขคิดมักของยายน้อยเด้อค่ะนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
คิดว่าเก้านี่บ่หนีดอกเก้านี่มาได้ก็เลยว่าสิบ่หนี
FC โชคดีพิจารณานะคะ ขอบคุณคุณยายหน่อยหลายๆที่มาฝันให้
หา FC ได้ก็
FC ฟังนำกันให้โชคให้หมานเด้อค่ะ